เข้าใจเสียใหม่ หมอเฉลยเองเป็นหวัด กินของหวานได้ไหม เผยชัดสี่อาหารที่ควรงดจริงๆ ไม่ใช่แค่นม กาแฟตามรายงานของสื่อไต้หวันดรเฉินจุนเหริน ผู้อำนวยการคลินิกแม่และเด็ก ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการติดเชื้อในเด็ก และโรคหอบหืดโพสต์ ให้ความรู้บน เฟซบุ๊ก แฟนเพจกล่าวว่ามีหลายคนถามเขาว่าสามารถกินขนมหวานตอนเป็นหวัดได้ไหม และสามารถดื่มนมได้หรือเปล่า เนื่องจากผู้คนมักคิดว่าการทานอาหารหวานๆจะทำให้มีเสมหะได้ง่ายอย่างไรก็ตามคุณหมออธิบายว่า ตามแนวคิดของการแพทย์แผนตะวันตกไม่มีทฤษฎีใดที่ระบุว่า อาหารสหวานมีแนวโน้มที่จะทำให้เกิดเสมหะ แต่การทานรสหวานมากเกินไปจะลดการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย และไม่เอื้อต่อการต่อสู้กับไวรัส และแบคทีเรีย ซึ่งอาจส่งผลให้อาการหวัดแย่ลงได้ ทั้งนี้ยังมีอาหารอีกสี่อย่างที่อาจทำให้อาการหวัดแย่ลง จึงเตือนประชาชนให้ความสนใจกับเมนูเหล่านี้มากขึ้น เครื่องดื่มที่มี คาเฟอีนคุณหมอกล่าวว่าเมื่อผู้ป่วยเป็นหวัดควรดื่มน้ำให้มากขึ้น เพื่อทำให้ร่างกายขับน้ำมูกและเสมหะเจืองอย่างไรก็ตามเครื่องดื่ม ที่มีคาเฟอีน เช่นชาและกาแฟมีคุณสมบัติขับปัสสาวะ และทำให้ร่างกายที่ขาดน้ำแย่ลงแต่นมคุณหมออธิบายว่าแม้ว่าการดื่มนม จะไม่ทำให้เกิดเสมหะแต่จะทำให้เสมหะหนาขึ้นอาการไอแย่ลงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แม้ว่าแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้นสูงจะมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียแต่ก็สามารถทำให้เกิดการอักเสบของเยื่อเมือก และทำให้อาการหวัดแย่ลงได้นอกจากนี้แอลกอฮอล์ยังมีคุณสมบัติขับปัสสาวะทำให้ตกขาวว่ารวมทั้งเสมหะหนาขึ้นและขับออกได้ยากขึ้นอาหารรสเผ็ดหลายคนมีความเชื่อกันว่าการทานอาหารรสเผ็ดช่วยให้ล้างจมูกและขับเสมหะได้ง่ายขึ้นอย่างไรก็ตามสามารถบรรเทาอาการดังกล่าวได้ชั่วคราวเท่านั้นแต่ในขณะเดียวกันกลับทำให้อาการอักเสบ และอาการปวดคอรุนแรงขึ้นได้นอกจากนี้การศึกษายังชี้ให้เห็นว่าแคปไซซินสามารถกระตุ้นการหลั่งเสมหะได้ในระยะยาวคุณหมอยังเผยอีกว่าจริงๆแล้วหวัดล้วนเกิดจากการติดเชื้อไวรัสและไม่มียารักษาโรคเฉพาะเจาะจงดังนั้นตราบใดที่ดื่มน้ำมากขึ้นเพื่อทำให้เสมหะและน้ำมูกเจือจางพักผ่อนให้มากขึ้นและรับประทานอาหารตามปกติเพื่อเสริมโภชนาการคุณก็เพิ่มภูมิคุ้มกันได้และหวัดจะหายเร็วขึ้น